สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูตุ๊กตานะคะ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะคะทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดที่หน้า 7 นะคะ แต่ว่านักเรียนยังไม่ได้รับแบบฝึกหัดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนใส่สมุดนะคะ มีเขียนแค่นิดเดียว แต่ถ้าคนไหนสะดวกปริ้นนะคะ ปริ้นมาได้ เขียนลงสมุดก็ได้ แล้วก็พอเปิดเทอมนักเรียนจะได้รับแบบฝึกหัดลงไป แล้วก็ให้นักเรียนเขียนใส่ลงไปได้เลยนะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาดูนะคะ หน้าตาของแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของแบบฝึกหัดนะคะ ของนักเรียนนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ กิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไรคะนักเรียน ทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกทักษะจุดๆๆโดยใช้จุดๆๆนะคะ โดยใช้จุดๆอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูย่อวิดีโอของคุณครูไปก่อนเนาะ นี่ โดยใช้จุดๆเป็นเครื่องมือช่วยในการสังเกตนะคะ มีอะไรนะ เราจะได้ดูในแบบฝึกในหนังสือ แต่ว่าหลังจากจบกิจกรรมถ้าใครไม่ทันคุณครูก็เฉลยไว้ให้นะคะ ใบงานที่2นะคะ ก็จะเป็นใบงานนี้นะคะ นี่นะคะ ผลการสังเกตลักษณะของจุดๆโดยใช้ตาเปล่า แล้วก็ลักษณะของจุดๆโดยใช้แว่นขยายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวครูใส่วิดีโอก่อนนะคะ นักเรียนใจเย็นๆนะ ฟึบใจเย็นนะคะ มาแล้วนะคะ แล้วมาแล้วนะคะนั นักเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูกวางมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมใหม่กันนะคะ คุณครูกวางอยากจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันทบทวนกิจกรรมเดิมหน่อยค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าครั้งก่อนที่เข้าตูไปตลาด เข้าตูได้เรียนรู้อะไรคะ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ เข้าตูได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดประเภทสินค้าใช่ไหมคะ ว่าการจัดประเภทสินค้าเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร นั่นก็คือช่วยให้เราเนี่ยหาสิ่งของได้ง่ายขึ้น แล้วก็สิ่งของที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็เป็นระเบียบค่ะ ซึ่งในตลาดมีการจัดประเภทของสินค้าโดยใช้เกณฑ์เป็นตัวกำหนดนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปหาซื้อสินค้าเหล่านั้นได้อย่างสะดวกค่ะ ยังจำได้ไหมคะว่าก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยเข้าตูกับคุณแม่ซื้ออะไรคะ ซื้อไรทะเลนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาวี่ที่ไปด้วยเนี่ยก็แอบสงสัยค่ะ เกิดอยากรู้ขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะเจ้าไรทะเลเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะว่าตอนที่สังเกตที่ตลาดเนี่ยเจ้าไรทะเลเนี่ยมีลักษณะที่เป็นตัวเล็กมากใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูกวางจะพาเด็กๆและอาวี่เนี่ยไปสังเกตเจ้าไรทะเลให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ วันนี้คุณครูกวางก็มีไรทะเลมาให้เด็กๆและอาวี่ช่วยกันสังเกตด้วยค่ะ
เรียกอาวี่หรือเปล่าครับครูกวาง
แหม อาวี่มาเร็วจังเลยค่ะ คุณครูกวางกำลังจะเรียกอาวี่มาสังเกตไปพร้อมกับเด็กๆอยู่เลยค่ะ และอาวี่จะมีวิธีการยังไงคะที่จะสังเกตลักษณะของไรทะเลคะ
อาวี่พยายามสังเกต โดยใช้ประสาทสัมผัสให้มากที่สุด ตามที่เคยเรียนมา ก็เห็นแค่ไรทะเลตัวเล็ก มีสีแดง แล้วก็ว่ายน้ำไปมานะครับ
ที่อาวี่บอกคุณครูกวางว่าอาวี่จะใช้ประสาทสัมผัสให้ได้มากที่สุดในการสังเกตไรทะเลเนี่ยอาวี่บอกคุณครูกวางกับเด็กๆหน่อยได้ไหมคะว่าอาวี่เนี่ยทำอย่างไรคะ
ก็ใช้การดู การดมกลิ่น การสัมผัส การชิมรส และการฟังเสียง แต่ตอนที่สังเกตไรทะเลที่ตลาด อาวีก็ใช้แค่การดูละครับ แต่ก็มองเห็นรายละเอียดได้ไม่ชัด เพราะไรทะเลเนี่ยมันตัวเล็กมากเลยละครับ
คุณครูกวางนะคะก็มีตัวช่วยมาให้อาวี่แล้วก็เด็กๆทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับไหนครับไหนครับ อาวีอยากเห็นแล้ว
แอนแอนแอ น
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเหรอครับ
เด็กๆและอาวี่รู้จักไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไร บางคนอาจจะรู้จักแล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูกวางจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จัก พร้อมกับสาธิตวิธีการใช้งานเจ้าสิ่งนี้ด้วย นั่นก็คือแว่นขยายนั่นเองค่ะ ในกิจกรรมสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร เด็กๆจะได้ฝึกทักษะการสังเกต โดยสังเกตลักษณะของไรทะเล โดยใช้ตาเปล่า และใช้แว่นขยาย เพื่อเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้จากการสังเกตค่ะ โดยสิ่งที่จะใช้ในกิจกรรมนี้ประกอบด้วย ไรทะเล หาซื้อได้ตามตลาด หรือร้านขายปลานะคะ จานสี ขอเป็นสีขาว เพราะจะได้เห็นสิ่งที่เราต้องการสังเกตได้ชัดเจนขึ้นค่ะ หลอดหยดใช้สำหรับดูดไรทะเลใส่ลงในจานสีนะคะ และแว่นขยาย แต่หากไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมและสังเกตไปพร้อมๆกับครูกวางได้เลยค่ะ โดยในขณะที่ทำกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกผลการทำกิจกรรม และบันทึกผลระหว่างการทำกิจกรรมไปด้วยได้เลยค่ะ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะไปเตรียมอุปกรณ์ และแบบบันทึกผลการทำกิจกรรม ก็สามารถกดปุ่มพักหรือ pause เพื่อไปเตรียมอุปกรณ์ได้นะคะ เมื่อกลับมาแล้วก็กดเล่นต่อหรือ play ได้เลยค่ะ กลับมากันแล้วนะคะ คุณครูกวางก็ไปเตรียมสิ่งที่จะนำมาใช้ในกิจกรรมมาพร้อมแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูกวางก็มีเรื่องที่จะเน้นย้ำกับเด็กๆสักนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมกับไรทะเลเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจะต้องทำกิจกรรมอย่างระมัดระวังนะคะ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตทั่วไปด้วยถูกไหมคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาสังเกตไรทะเลด้วยตาเปล่ากันนะคะ พร้อมกับบันทึกลงในใบบันทึกกิจกรรมค่ะ โดยระหว่างการสังเกตไรทะเล เด็กๆสามารถกดปุ่มพักหรือ pause เพื่อสังเกตไรทะเลอย่างละเอียดค่ะ แล้วเมื่อต้องการทำกิจกรรมต่อไป ก็กดปุ่มเล่นต่อหรือ play ได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ผลจากการที่เด็กๆเนี่ยสังเกตไรทะเลด้วยตาเปล่า ไหนลองบอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ไรทะเลตัวเล็ก รูปร่างยาว มีสีแดง มีหาง มีจุดสีดำครับ แต่เอ๊ะไอจุดสีดำเนี่ย คือตาหรือเปล่าครับ ถ้าได้เห็นชัดกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณครูกวางก็มีตัวช่วยมาให้เด็กๆกับอาวีค่ะ นั่นก็คือ แว่นขยายนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปใช้แว่นขยายในการสังเกตเนี่ย คุณครูอยากจะถามสักนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะระหว่างที่เราใช้แว่นขยายในการสังเกตเนี่ย กับการสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ย ผลเนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างกันคะ แต่ก่อนอื่นคุณครูกวางเนี่ยจะสาธิตวิธีการใช้แว่นขยายที่ถูกต้องให้กับเด็กๆ แล้วก็อาวีดูก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะใช้แว่นขยายในการสังเกตสิ่งต่างๆ กันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เราจะต้องนำแว่นขยายเนี่ยมาไว้อยู่ระหว่างตาเรากับสิ่งของที่เราอยากจะสังเกตค่ะ ขยับมือขึ้นลงนะคะช้าๆนะคะ จนกว่าเราจะเห็นสิ่งที่เราต้องการสังเกตเนี่ยได้ชัดเจนค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้ใช้แว่นขยายในการสังเกตไรทะเลแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ระหว่างสังเกตเนี่ยเราก็จะต้องบันทึกผลลงในใบบันทึกกิจกรรมด้วยค่ะ
โอ้โห เห็นไรทะเลตัวใหญ่ขึ้นเลยครับ รูปร่างยาว ยาวกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่า ตัวสีแดง มีตาสีดำสองข้าง อยู่บนก้านตาที่ต่อมาด้านข้างหัว มีขาจำนวนมาก มีหางที่ปลายหางแยกเป็นสองแฉก
ค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ ครูกวางอยากให้เด็กๆแล้วก็อาวีค่ะ เปรียบเทียบนะคะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจากการที่เราบันทึกผลไปเนี่ยโดยการที่มองเจ้าไรทะเลหรือสังเกตเจ้าไรทะเลด้วยตาเปล่าเนี่ยกับการใช้แว่นขยายในการสังเกตเนี่ยมีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างหรือมีลักษณะอะไรบ้างนะคะ เปรียบเทียบได้ทั้งขนาดรูปร่าง สีแล้วก็ลักษณะทุกอย่างที่เด็กๆแล้วก็อาวีพบเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเราสังเกตภาพทั้งสองภาพอย่างละเอียด เราพบอะไรบ้างคะ เมื่อเราสังเกตด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ ไรทะเลเนี่ยจะมีขนาดเล็ก สีแดง แล้วยังไงอีกคะ มีหางใช่ไหมคะอ๋อเด็กๆบอกว่ามีจุดนะ มีจุดดำๆเนี่ย เป็นตาของไรทะเลใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วเมื่อเราใช้แว่นขยายล่ะคะ เป็นยังไงคะ ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ เห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะ เหมือนตัวยาวขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ตัวสีแดง มีขาใช่ไหมคะ มีตาสีดำสองข้างใช่ไหมอยู่บนก้านตาค่ะ แล้วยังไงอีก มีขาจำนวนมาก ที่ปลายขามีขนเส้นเล็กๆใช่ไหมคะที่เด็กๆเห็นว่ามันเหมือนว่ายน้ำไปมาใช่ไหมคะแล้วก็ขยับไปขยับมาเนาะสรุปสั้นๆก็คือเมื่อเราเนี่ยใช้แว่นขยายเนี่ยในการสังเกตไรทะเลเนี่ยค่ะเราจะเห็นไรทะเลได้ชัดเจนแล้วก็ได้ข้อมูลที่ละเอียดมากกว่าสังเกตด้วยตาเปล่าค่ะ จากกิจกรรมที่ได้ทำไปในวันนี้นะคะเด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบบันทึกกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามในฉันรู้อะไรนะคะเพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ แล้วก่อนที่จะไปวันนี้นะคะคุณครูกวางแล้วก็อาวี่เนี่ยจะต้องพาน้องไรทะเลนะคะไปปล่อยสู่ธรรมชาติก่อนค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะในกิจกรรมต่อๆไปยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูกวางและอาวี่ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ นักเรียนก็ได้ดูวิดีโอนะคะของสสวท.ไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ไรทะเลนะคะถ้าใครวาดไม่ทันนักเรียนสามารถ ย้อนกลับมาดูเพื่อวาดลงในแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครู ให้ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูเลยนะคะว่าคุณครูเนี่ย จะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดยังไง ดูก่อนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูย่อหน้าคุณครูลงก่อนเนาะหน้าคุณครูก็ใหญ่เหลือเกินเนาะ มาดูกันนะ กิจกรรมที่ 1.1 นะคะสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมคืออะไรคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกทักษะจุดๆๆนักเรียนตอบว่าอะไรดี มาดูเนาะ นักเรียนจะตอบเหมือนคุณครูไหม คุณครูตอบว่าการสังเกตนั่นเองนะคะ โดยใช้อะไรคะ โดยใช้อะไรคะ โดยใช้อะไรคะนักเรียนมาดูนะ โดยใช้ แว่นขยายเป็นเครื่องมือช่วยในการสังเกตนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะคะ ใครที่เขียนผิดนะคะ นักเรียนก็เขียนตามครูได้เลยนะคะ เขียนตามครูหรือยังคะ เขียนเลยนะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกทักษะการสังเกต โดยใช้แว่นขยาย เป็นเครื่องมือช่วยในการสังเกตนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าใบงานต่อไปมันจะเป็นใบงานอะไรนะคะ ดูนะ นักเรียนดูนะคะ ดูใบงานต่อไปที่นักเรียนจะต้องวาดรูปลงไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้จำได้ไหมคะ ลักษณะของเมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับไรทะเลใช่ไหมคะ ลักษณะของไรทะเลนะคะ ไรทะเลนะคะคุณครูเขียนให้เนาะ ลักษณะของไรทะเล เดี๋ยวก่อน ลักษณะของไรทะเลนะคะ ลักษณะของไรทะเลเป็นไงคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้นักเรียนเลยนะคะ ไรทะเล ไรทะเลนะคะ มีลักษณะเป็นยังไง ไรทะเลนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ลักษณะของไรทะเล ไรทะเลนะคะ คุณครูเปลี่ยนรูปภาพให้พึบ ลักษณะของไรทะเลโดยใช้ตาเปล่าเป็นยังไงคะ ไรทะเลโดยใช้ตาเปล่าเรียนก็อาจจะมองไม่เห็นมันเห็นเล็กๆใช่ไหมคะต่อไปลักษณะของไรทะเลนะคะโดยใช้แว่นขยายมันก็จะเป็นรูปร่างใช่ไหมคะ ใครจำไม่ได้นักเรียนสามารถ ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่คุณครูใช้วิดีโอของสสวท.ดูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ พบนักเรียนเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันอีกนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรถามคุณครูได้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ